สิ่งที่จะต้องลุ้นเนี่ยก็คือพยายามทำ debuff ทุกอย่างให้ติดให้หมดนะครับ ก็อาจจะต้องเล่นหลายรอบอยู่นะ โอเคครับ ก็อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับ กับหอเฮลประจำเดือนสิงหาคมนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปลุยชั้นที่ แปด กันนั่นเองนะสำหรับชั้นที่ แปด นะครับ บอสคือลีโอหรือว่าดีเคลมนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเห็นหน้าเจ้าลีโอเนี่ยลูกน้องจะต้องเป็นแร็กดอร์สี่ตัวอย่างแน่นอนนะครับ เหมือนกับหอ hard ชั้นอ่าเหมือนหอตัวผู้หญิงชั้น เก้าสิบสาม นั่นเองนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเงื่อนไขการทำสามดาวของเดือนนี้เนี่ยคือบรรทัดแรกนะครับบอกเอฟเฟกต์เสริมพลังก็หมายความว่า buff สีฟ้าทั้งหมดไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็บรรทัดที่สองเนี่ยคือภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์อัมพาตนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถหลับได้ ไม่สามารถ freeze ได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถ แช่แข็งได้นั้นไม่สามารถ stun ได้นั่นเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นทีมที่ใช้เนี่ยจะเป็นสี่ตัวด้านขวานี้เลยยกเว้นหัวมืดนะครับ จะเป็นกริฟฟอนไฟเป็นแวมไฟนะครับ เป็นคาวเกิลแสง แล้วก็เป็นคิงลมนะครับ เราจะอัดบอสอัดเป้าเดี่ยวให้ตายไปเลยนะฮะอ่ะทีนี้อีกตัวหนึ่งที่เราจะเอามาใช้เนี่ย ก็จะเป็นพาราดินแสงครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยพาราดินแสงมัน provoke เนี่ยการ provoke เนี่ยมันจะได้สอง turn ใช่ไหมแต่ว่าคือเราไม่สามารถหลับไม่สามารถ stun ได้ ไม่สามารถ freeze ได้นะครับ แต่ว่าเรายังทำการ provoke ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว จะใช้ พาราดินแสงนี่แหละครับในการ ถ่วงเวลานะครับอ่ะทีนี้ส่วนถ้าใครไม่มีแบบ คิงลมอย่างเงี้ยอาจจะใช้อินุแสงก็ได้นะครับ เอามาเอามาช่วยถ่วงเวลานะอ่ะอาจจะเป็นแบบทีมอย่างนี้ก็ได้นะอ่า อีกทีมหนึ่งนะคือเป็นทีมนี้ก็ผ่านได้นะครับ หรือจะเป็นทีมนี้ก็ได้นะใครไม่มีคิงลมนะครับ ก็ นี่นะใส่เป็นแบบนี้นะ ใส่เป็นอินุแสงนะครับ เอามาช่วยถ่วงเวลานะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นแบบโฮมุนมืด อาจจะเป็นหรืออาจจะเป็น ตัวอะไรดีอะที่หมายว่ามัน ที่มันกูลดเกรดได้อะไรอย่างเงี้ยก็อย่างโพไซดอนน้ำอย่างเงี้ยก็เล่นได้นะครับอ่า เนี่ยอาจจะเป็นทีมนี้ก็ได้นะ อ่าโฮมุนมืดนะครับ ก็เอามาช่วย re skill ให้อินุแสงนั่นแหละแล้วก็ เอาแวมไฟเนี่ยช่วยวน turn นะครับ แล้วก็คริฟฟอนไฟก็จิกจิกจิกไปเดี๋ยวมันก็ผ่านนะเนี่ยอาจจะเป็นทีมนี้ก็ได้นะสำหรับ คนที่ไม่มีแฟรี่คิงลมนะครับอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเรา มาเล่นทีมนี้กันนะ อ่ะเมื่อกี้ อ่ะเรามาเล่นทีมนี้กันนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งเป็นคิงล่มนะครับ อ่ะทีนี้มาดู rune แต่ละตัวกันก่อนนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ Violent Energy นะครับ Speed เอช พี เอช พี นะครับ ก็ ถึกๆ มีแม่น speed ได้เยอะนะครับ มันจะได้วน turn ได้เร็วๆนะ Griffon ไฟนะครับ Violent กับ Focus นะครับ Speed Crit Damage เอช พี นั่นเองนะครับ มี speed มีเลือด มี crit rate แล้วก็มีแม่นยำเยอะๆนะครับ ยิ่ง แปดสิบห้า ได้ยิ่งดีนะฮะ แวมไฟนะครับ Violent Revenge Speed Crit Rate เอช พี นะครับ ก็เลนเร็วๆ ถึกๆ นะครับ ก็เป็นสายปกติทั่วไปนะ Cowgirl อ่านี่ก็อย่างที่บอกครับผม drop rune มานะ ไม่ได้ rune ไม่ได้ดีมากนะครับ ก็ Violent Will นะครับ Speed เอช พี เอช พี นั่นเองนะฮะ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ แกนิมี่หรือว่า Fairy King ลมนะครับ ก็ Violent Will Speed เอช พี เอช พี นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ในหลาย ๆ ชั้นนะ ก็เลยทำ speed ให้มันเร็วหน่อยนะ ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก็เพียงพอที่จะออกก่อน monster ฝั่งตรงข้ามแล้วนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ซึ่ง monster ในห้องเนี่ยมันจะเหมือนเดิมเลยนะ เป็นห้องแรกเนี่ยมันจะเป็น อินุกามิห้าตัวเลยนะครับ ก็จะมีธาตุน้ำเนี่ยสามตัว แล้วก็ธาตุไฟสองตัว โดยที่เป็น Awake สองทั้งหมดนะครับงั้นก็ ตีตัวไหนก็ได้นะลดเกรดมันไปก่อนนะ ลดเกรดเสร็จใส่ debuff ปึ๊บ อ่ะตัวนี้ไม่ติด slow ใช่ไหมก็ยิงไปฮะ เนี่ยแล้วก็ provoke แล้วก็ตีได้เลยนะ อ่าทีนี้ห้องในห้องแรกนะครับ เราควรจะฆ่าอินุน้ำก่อนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าตัว ไอตัวอินุน้ำเนี่ยกิฟฟอนไฟกับแวมไฟเนี่ย เราจะแพ้ธาตุมันใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นก็มันอาจจะลำบากในการตีตอนหลังๆได้นะครับ ก็จริงๆควรจะฆ่าอินุน้ำก่อนนะมีโชคดีนะติด extra turn นะลดเกรดมันอีกรอบนึง อ่ะถือว่าโชคดีนะครับ อ่าเนี่ยฮะแล้วก็จิกเข้าไปฮะ อ่ะยัด debuff ไปเรื่อยๆฮะ อ่าแล้วเราก็จะเก็บ เราจะเก็บไอตัว ไอตัวอินุไฟอีกตัวหนึ่งอ่ะไว้ให้แวมไฟตีนั่นเองนะฮะ อ่านี่เป็นเป็นเคล็ดลับเดิมของเรานะ อ่านี้ยังไม่ต้อง provoke ก็ได้ฮะ เพราะว่ามันยังติด provoke อยู่ตั้งหลาย turn นะยังติดอยู่ทั้งสอง turn นะครับ โอ้ยเกราะแตก ลดเกรดมันก่อน ต้องระวังอินุไฟมันข่วนรัวๆด้วยนะอันนี้ต้องระวังเลยนะ ตีไปฮะ ฮิวตัวเองขึ้นมานะครับ เฮ้ยโอ้ยดีนะฉลับ นี่ฮะ ต้องระวังโดนแบบเมื่อกี้ด้วยนะอาจจะซวยได้นะครับ ลดเกรดมานะ ห้องแรกก็ ยังระวังอินุไฟอย่างเดียวฮะที่เหลือก็จะไม่มีอะไรมากแล้วอินุน้ำเนี่ยมันตีเบานะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันตีเราเนี่ยมันก็จะไม่ได้ buff counter ด้วยนะครับเพราะว่าด้วยเงื่อนไข ที่ไม่สามารถ อ่าที่ไม่สามารถใช้ buff ได้ทั้งหมดเนี่ย ก็ทำให้อินูน้ำตีแล้วก็ไม่ได้ buff counter ในตัวเองนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็เราก็จะไม่ต้องห่วงตรงนี้นะ อ่ายิงมันก่อนนะ อ่าคิงลีฮะ อ่ะไม่น่ามีปัญหาแล้วสำหรับห้องแรกนะครับก็ ผ่านไปได้นะ อ่ะอันนี้เราโพวไปเลยนะเพื่อล้างเกาะแตกนะเดี๋ยวเราจะโดนอินูไฟข่วนรัวๆนะอาจจะซวยได้นะ อ่าเห็นไหมดีนะมันข่วนทีเดียวนะ อ่ะตีให้ตายไปเลยฮะ อ่ะแล้วเราก็จิกตัวนี้ฮะมันจะได้เหลือตัวเดียวนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับห้องแรกนะฮะ ผ่านไปไม่มีปัญหา อ่ะอันนี้อยากตีให้มันตีไปฮะ โอเคสบายละ อันนี้เรา save skill ได้เลยนะครับเพราะว่าอินูน้ำตัวเดียวมันตีเราไม่ตายอยู่แล้วนะ น่ะห้องที่สองนะครับ ซัคคิวบัสแสงสองตัวนะครับ และก็กริฟฟอนน้ำสองตัวนะครับ ก็ รี skill ใส่ซัคคิวบัสแสงไปก่อนหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าซัคคิวบัสแสงเนี่ย มันมีหลับหมู่มี slow หมู่ แล้วก็มี glancing หมู่ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าโดนไปทีเนี่ย อาจจะจุกได้เลยนะฮะ ก็ ต้องระวังด้วยนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมครับ พยายามฆ่าไปเรื่อยๆทีละตัวนะ แล้วก็ พาราดินแสงนะครับ ก็ provoke ไว้ นะฮะ แล้วก็ skill หนึ่งของซัคคิวบัสเนี่ย เราไม่ต้องกลัวมันนะฮะ เพราะว่าแน่นอนนะ มี มีเงื่อนไข กันเอฟเฟกต์อัมพาตนะ เพราะฉะนั้นท่าหนึ่งของซัคคิวบัสแสงเนี่ย ก็จะไม่มีผลด้วยนะฮะ คือมันจะหลับเราไม่ได้นั่นแหละนะฮะ Glancing Glancing โอเค อ่า พอมันหลับเราไม่ได้ใช่ไหม เราก็ เล่นชิวๆฮะ ก็คือไม่ต้องกลัวท่าหนึ่งมันว่างั้นแหละนะ อ่าลดเกรดมันนะ อ่ะก็ฆ่าไปก่อนหนึ่งตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา เก็บซัคคิวบัสอีกตัวหนึ่งเนี่ยไว้ให้ไอ้แวมไพร์ตีเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับห้องแรกนะครับ ตีให้ตายไปเลยฮะตัวหนึ่ง อ่าแล้วเอากริฟฟอนไฟจิกกริฟฟอนน้ำนะฮะ อ่าลดเกรดตัวนี้ อ่ายิง Glancing เนี่ยถ้าติด debuff ครบๆเนี่ย มันก็ ตีเราเบาฮะเพราะฉะนั้นก็ เราจะสามารถแทงได้นะครับอ่า รีไปเลยฮะลดเกรดมันนะ อ่าใส่โพรโวเข้าไปนะให้มันเป็นสอง turn นะฮะ อืมไม่ตายด้วย อ่าเหมือนเดิมฮะตีกริฟฟอนน้ำไปเรื่อยๆนะก็เก็บซัคคิวบัสแสงไว้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ตีไปเลยฮะลดเกรดมันนะ เพิ่ม provoke ขึ้นมานะฮะ อ่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสำหรับห้องที่หนึ่งห้องที่สองเนี่ยจะ ค่อนข้างง่ายนะฮะแต่ว่ามันจะไปยากที่ห้องที่สามนะฮะ อ่าอันนี้เล่นชิวๆได้แล้ว นี่ฮะเอาคิงลมแจกแลนซิ่งนะ อ่ะ ลดเกรดฮะ นี่ฮะ turn เหลือก็รีให้กิฟฟอนไฟไปเลยฮะมันจะได้ ทำ damage เร็วๆนะฮะเนี่ยรีและจิกรีและจิกไปเลยฮะ ยิงเกาะแตกไปก่อน provoke ฮะ กด skill สามให้มัน slow นะ ยิงอันนี้ นี่ฮะลดเกรดทั้งหมดครับ เดี๋ยวแวมไฟก็จะฆ่า succubus อีกตัวหนึ่งเองนะฮะ รีมา จำไม่ได้ฮะรีแม่งรีแม่งเลยฮะจำไม่ได้ ก็ยังฉลับนะฮะไม่เป็นไรฮะ อ่ะเหลือตัวเดียว อ่ะไปที่ห้องบอสกันนะครับสำหรับห้องบอสเนี่ย ดี เค ลมก็จะออกตัวแรกนะครับก็ สิ่งที่จะต้องลุ้นเนี่ยก็คือพยายามทำ debuff ทุกอย่างให้ติดให้หมดนะครับก็อาจจะต้องเล่นหลายรอบหน่อยนะอันเนี้ย ก็เพราะงั้นก็ เตรียมใจหัวร้อนไว้นิดนึงนะชั้นเนี้ยมันค่อนข้างยากนะครับอ่ะก็ รี skill อะตีบอสอย่างเดียวฮะไม่ต้องสนใจ ดี เค มืดนะครับตี ดี เค ลมอย่างเดียวนะฮะ อ่าโอเคเราลดเกรดติดทั้งหมดนะครับ อ่าทีนี้ก็ตีบอสได้เลยนะครับ ใส่นี่ไปก่อนนะ แล้วก็ยิงให้มันเกาะแตกนะฮะ อ่ายิงบอสอย่างเดียวฮะ นี่ฮะพาราดินแสงนะครับ provoke เอาไว้นะฮะ เนี่ยจริงๆเราจะต้อง provoke ดี เค มืดให้ติดนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะตีคาวเกิลแสงเราเราต้องล้างพิษก่อนนะอันนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวซวยนะครับ อ่ารี skill ฮะลดเกรดมันก่อนนะฮะ สวย อ่ะติด อี เอ็กซ์ ทีหนึ่งนี่คือแบบเราจะได้เปรียบขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ อ่ายิงลดเกรดไป อ่า แกนซิ่งไอ้นี่ก่อน ไม่ติดอีก แกนซิ่ง โอ้ยคาวเกิร์ลผมตายแน่เลย มันตีแรงนะฮะ จิกบอสเลยฮะ อ่าโฟกมา ตีฮิวฮะ โอ้ยอันนี้โชคดีนะเนี่ย เราได้ลดเกรดนะครับ อ่าอย่างนี้มีลุ้น อย่างนี้มีลุ้นละ เนี่ย อย่างที่บอกนะบางทีมันต้องอาศัยจังหวะที่แบบว่า เราตีติดตลอดอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะช่วยได้นะ อ่ะลุ้นเลยนะว่าจะตายไหมอะ โอเค เรียบร้อย <laughs> เกือบไป อย่างที่บอกเตรียมใจไว้นะ ว่าอาจจะต้องเล่นหลายรอบนะครับ เวลาแบบ เรา debuff ไม่ติด เรา provoke ไม่ติด คาวเกิลแสงตายไว หรือว่า หรือว่าอะไรอะเราพลาดโดน torrent อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้เราต้องเริ่มใหม่ได้นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็สามารถทำสามดาวได้โดยใช้ทีมนี้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันที่ชั้นเก้านะครับสำหรับบอสอะโครมานะครับ หรือว่าวาแสงนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ